Richman Shop ร้านเติมเกมถูก เติมไว ผ่อนได้มีเงินคืน บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Cabal Infinite Combo บนเว็บ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง เติมได้ทั้งในเว็บไซต์และ ไลน์ เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผม soger วันนี้เราอยู่ในเกม Cabal Infinite Combo เหมือนเช่นเคย คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาดูอาชีพ Blader บอทดันแมลง Awake กันนะครับ ก็จะเป็นดันนี้นะครับ Forgotten Temple B ทู F Awake นะ Blader ตัวผมเนี่ยจะใช้แบทสองในการบอทนะ เห็นหลายคนสงสัยนะครับว่าทำไมผมถึงใช้แบทสองในการบอทใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูแบทสองเบดบอทดันกันนะครับ ผมจะใช้แบทสองเนี่ยช่วงนี้จะเป็นพวกดันเรือ Awake นะครับ แล้วก็แมลง Awake นี่แหละหลักๆสำหรับดันแมลง Awake เนี่ยแนะนำให้ใช้ใบดันในการลงนะครับ อย่าไปใช้ gem ลงนะ gem เนี่ยหนึ่งรอบหกร้อยเลยนะครับ แล้วก็ผม drop แหวนแมลง Awake วงแรกเนี่ยรอบที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบนะ ลองหนึ่งร้อยหกสิบอะไปคูณแบบหกร้อย gem ดูสิ โอ้โห เยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นผมเนี่ยไม่เคยใช้ gem ลงเลยนะ ใช้แค่ตั๋วนะครับ ก็คือไอ้ตั๋วแรกฟรีจากเออ Superior คือไอ้ตั๋วเนี่ยครับ ไปแลกที่บัตรที่ไอนะครับ เพราะว่าผมกด Superior กับพัดอยู่แล้ว เพราะว่า combo ระหว่าง Superior พัดทหารเกตเนี่ยเป็นอะไรที่ว้าวมากนะครับ ผมบอทได้ง่ายขึ้นมาก เนี่ยครับเปลี่ยนแบทสองก็จะเกาบอสทีละตัวเกามอนทีละตัวไปแบบเนี้ย เออมันก็จะไล่เกาไปเรื่อยๆนะครับ เร็วนะครับผม แล้วก็มันจะได้เรื่องของความสบายนะครับ เพราะว่าตอนชนบอสเนี่ยจะค่อนข้าง easy มาก หลายๆคนคงรู้นะครับ ชนบอสเนี่ยเบสเนี่ย easy สุดละ แล้วก็เรื่องของฐานรับจ้างเนี่ยผมจะใช้ทั้งหมด สาม ตัวนะ ก็จะมีหยวน เอดิโอเนล แล้วก็สเกลนะครับ เป็นตัว damage สอง แล้วก็เด้งเกตหนึ่งนะครับ สเกลเผื่อใครไม่เคยเห็น stat นะ ถ้าใครอยากทำเหมือนผมเนี่ย ผมเพิ่งทำคลิปไปนะครับสำหรับวิธีการทำสเกล ก็สามารถไปดูได้ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไปข้างใต้คอมเมนต์นะครับ ราคาใบมันตอนนี้ถูกมากนะครับ คุ้มที่จะทำมากสำหรับ blader ราคาต้นทุนเราทำมันถูกนะครับ เนี่ยดู stat นะครับ เมื่ออัพเต็มนะ rank สี่เวลสิบนะครับ Attack หกสิบ นะครับ Attack Rate หนึ่งร้อย crit damage แปด amp หก นะ Accu แปดสิบ Pen สิบ นะครับ นี่เป็นฐานรับจ้างที่แรงที่สุดในสาย damage แล้วนะ แรงจัดนะครับ ส่งผลแค่กับ Battle Mode สอง นะครับ ซึ่งแม่งก็มีแต่เบสแหละ ส่วนใหญ่เออ ส่วนอาชีพอื่นส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นเอเลนากันนะครับ เอเลนาก็จะได้ stat เหมือนกับสกิลเมื่อกี้เลยนะทุกคน เพียงแค่มันส่งผลแค่กับแบทสามนะครับ ต่างกันแค่นี้แหละ ส่วนลิดดี้เนี่ยก็จะเป็นตัวป้องกันนะกับไอซาน ก็ถ้าใครอยากเปลี่ยนลงก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยครับก็ auto ดันไปเรื่อยๆนะครับ มันจะเป็นประมาณเนี้ย ช่วงแรกๆผมก็บอทแบทสามแหละช่วงที่ เออไอเนี่ยสัตว์เลี้ยงผมยังไม่เลเวลยี่สิบอ่ะ แต่พอมันเลเวลยี่สิบคือผมก็ไม่จำเป็นต้องบอทแล้วใช่ไหมล่ะ ไม่จำเป็นต้องใช้แบทสามละเนี่ยเนี่ยมันตันยี่สิบนะครับ patch เนี้ย <laughs> จริงๆควรรีนะ ไม่ค่อยสวยเลย แต่ยังว่าแหละสุ่มทีมันสยองขวัญเกินไปช่วงนี้ไม่ค่อยดีนะครับอืมเห็นน้องในกิวสุ่มแล้วแบบไม่กล้าสุ่มเลยอะเออ หมดไปสามแสนสี่แสนนะแค่ค่าเจมยังไม่รวมค่ากดนะชิบหาย มันได้แม็กมาแค่รูเดียวเอง ไอ้แม็กสองรูเนี่ยส่วนใหญ่ออกกับคนที่กดแบบไม่คิดอะไรนะเว้ยผมเคยเห็นละนั่งอยู่ดีในดิสเนี่ยกดดื้อๆเลย สองแม็กได้ไงไม่รู้โอ้ เห็นแล้วท้อ นั่นแหละครับเรายังไม่กล้าพอนะทุกคน เบรกก็จะ auto ประมาณนี้นะครับใครอยากใช้ debuff ด้วยก็ได้นะครับผมไม่ใช้นะ debuff มันเปลืองอะเออคือบางทีมันไป debuff หมู่มั่วอย่างเงี้ยเออมันก็ ลดได้จริงนะ def อะแต่ว่าบางทีไปโดนมอนส่วนใหญ่ไงมันก็ไม่ค่อยโอเคแต่จะใช้ก็ได้นะครับอันนี้คือส่วนตัวผมนะครับ ถ้าบอทพวกบอลเขียวเราไม่โดน damage ผมก็จะพยายามปิด buff ป้องกันทั้งหมดเลยนะเออ buff โจมตีเนี่ยก็เปิดหมดนะครับตามลำดับเลยนะ หรือใครจะหน่วงเวลา buff โจมตีให้มันเฉลี่ยใช้ในเวลาที่มันไม่ตรงกันก็ได้เหมือนกันนะครับเออแล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลยนะ หลักๆถ้าเราบอทด้านไหนสบายเนี่ย damage โดนไม่แรงยืนสบาย easy เนี่ยก็ปิด buff ป้องกันนะครับมันจะได้ประหยัดเกจไงเออแต่จริงเกจมันเหลือๆอยู่แล้วนะครับส่วนใหญ่นะ เราเปิด auto เกจได้เลยนะครับจริงๆแบบมันโดนแค่ขวดเดียวสองขวดแหละเต็มที่เพราะว่าแค่ตัวเด้งเกจกับ superior เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเด้งเกจได้เร็วมากนะครับว้าวฮูดมาก ผมปิดตรงนี้ให้จะได้เห็นชัดๆนะครับ อืมแล้วก็จะให้ปูค่าพลังแล้วกันนะเผื่อใครอยากดูค่าพลังตอนนี้ Attack Ability นะครับอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่น นะ Defense Ability อยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น ประมาณนี้ครับ Other ก็ประมาณนี้เลยนะทุกคน ของสวมใส่ถ้าใครอยากดูคลิปสวมใส่ก็ คอมเมนต์บอกได้นะครับยังไม่เคยทำคลิปเปิดไอเทมสวมใส่ตัวเองเลยนะเนี่ยเออ ยังไม่เคยทำคลิปเลยนะครับเดี๋ยวเปิดให้แล้วกันนะครับน่าจะเปิดครั้งแรกที่เดือนนี้แหละอืม ของก็เป็นของแบบพื้นๆเดิมๆเหมือนที่ผมใส่ตลอดเลยครับ ต่างที่มอไซค์นะครับค่ายเก่าเนี่ยโอ้โหเล่นมาสามปีกว่าขับแต่บูซิ่งแต่บูพาลงดันใช่ไหมค่ายนี้ขับเป็น พี ดับเบิลยู นะเพราะว่ามันถูกมากนะเออ ยิ่งก่อนหน้านี้คนโละของอะแม่งราคาถูกมากนะทุกคน เนี่ยเกรดเด้งเร็วมากนะครับสังเกตดิ เกรดเด้งอย่างเร็วนะทีเด็ดนะเนี่ย superior แนะนำให้กดนะ superior พัดเป็น combo ที่แบบผมมองว่าคุ้มมากเลยนะ เราจ่ายประมาณ สี่หมื่นสามพัน มั้งได้ใช้เดือนหนึ่งอะเออแล้วมันแบบว่า ได้ตั๋ว มาแลกไปดันนะครับซึ่งมันคุ้มมากๆเลยนะครับเออแล้วก็ฟาร์ม พวกดันพวกอะไรตอนเราบอทเนี่ยเร็วมากนะทุกคน เนี่ยครับพอเป็นแบทสองมันก็จะเกาของมันอย่างเงี้ย เร็วมากเลยนะครับ ตัวละครผมยังไม่มีขนทองเลยนะ <laughs> ไม่ต้องถามหานะขนทองไม่มีนะเว้ยราคาแม่งแบบ อยากใส่คือผมจะซื้อบวกสิบแต่ตอนนั้นแม่งเจ็ดแสนแต่ตอนนี้ไปเป็นล้านแล้วไม่ไหวอ่ะ <laughs> ใส่ขนเงินแก้เขินไปก่อนแล้วกันนะทุกคน เออ แล้วก็จะมีพวกไอเทมสวมใส่ป้องกันเล็กๆน้อยๆไว้สับเล่นในวอลนะก็จะเป็นพวกนี้นะครับผมเออก็ ใส่เล่นๆไปนะ เดี๋ยวผมเปิดไอเทมสวมใส่ให้ดูแล้วกัน น่าจะสักหน่อยแหละ หลังจากคลิปนี้ลงไปนะครับ หลักๆมันจะไปหนักที่สมุดนะครับ ตัวผม แต่ถ้าเทียบกับคนอื่นก็อาจจะไม่หนักเท่านะ มันจะมีบางคนที่แบบเรียนหนังสือแบบเรียนจับจริงๆอ่ะ เรียนจนไม่รู้จะเรียนอะไร เรียนเกินไป เออ ถ้าใครมีเจมอยู่ในตัวก็ระวังหน่อยนะครับ ถ้าไม่มีอะไรทำก็ส่วนใหญ่นะ จะไปลงสมุดกันหมด ผมก็ต้อง save แล้วช่วงเนี้ย <laughs> เผลอไม่ได้ลงไป สามแสน สี่แสน ห้าแสน บางทีสมุดลงไปเล่นๆ stat มันคุ้มมากนะ ใครที่ยังไม่เคยยัดสมุด แนะนำให้ยัดก่อนนะครับ stat หลายๆอย่างอะ ยัดคุ้มกว่าซื้อพวกไอเทมสวมใส่อีกนะ เออ คุ้มกว่าพวกประดับอีกนะเว้ย ประดับบางอย่างไม่ต้องรีบใส่ก็ได้นะ อย่างปัจจุบันเนี่ย ไอพวกคอเนี่ย พวกทาริสเนี่ย อย่าเพิ่งไปใส่นะ บางคนใส่ทาริสบวกหนึ่งคอแบบ โห บวกห้ากับราคาที่มันจ่ายมันไม่คุ้มเลย บวกเจ็ด บวกแปด เป็นโหไม่รู้กี่แสนนะ ทำอย่างอื่นคุ้มกว่านะครับ เออ ไม่ต้องไปรีบทำนะครับ เดี๋ยวมันก็ราคาถูกลงเองแหละ ไม่ต้องใส่ให้เต็มทุกช่องนะเว้ย เออ บางคนแม่งเน้นสวยงามไง เน้นเต็มทุกช่อง โอ้ ท้อ เห็นแล้วท้อ นี่ครับ ก็บอทฟาร์มไปเรื่อยๆ ยาเกตมันเหลือๆอยู่แล้วล่ะ ส่วนใหญ่เขาแจกมามันยังใช้ไม่หมดเลยนะ เออ บอทยังไงแม่งก็แบบเหลือๆ พวกเลือดพวกมานานะครับ ได้จากซูพิเลียเนี่ย เห็นไหม คุ้มมากเนี่ยไปเอามาใช้บอทใช้อะไรได้ มันคุ้มอะ แล้วก็ตอนนี้ สี่หมื่น เนี่ยถ้าเทียบเป็นตรงนั้นจริงๆ มันหาได้ง่ายมากเลยนะครับ stat ของแหวนแมลง Awake ลืมเปิดให้ดูเลยเป็นประมาณนี้นะครับ เผื่อบางคนไม่เคยเห็นนะ crit damage สิบหก amp สี่ magic amp สี่ แล้วก็รู้สึกจะเป็น Attack ใช่ไหมเมื่อกี้ Attack บวก สิบห้า แล้วก็มี Reduce บวก ยี่สิบ Accu ห้าสิบ เลือดอีก ยี่สิบ ด้วยนะครับ drop รอบที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กว่า คือบอทร้อยรอบแรกนี่คือพักไปหนึ่งสัปดาห์เลยนะ คือแม่งไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ยมึงไม่คิดจะ drop เลยอะตั๋วฟรีคือช่วงนั้นคือมันยังไม่ได้ M ด้วยนะ เออ แต่ก่อนมันยังไม่ได้ M นะเว้ย ดันในช่วงผมบอทอะ คือแบบพักไปหนึ่งสัปดาห์เลย กว่าจะทำใจมาบอทได้ ท้อชิบหายช่วงนั้น ผมคิดว่าร้อยรอบมันต้องมาสักวงแหละ เห็นคนในกิลด์ส่วนใหญ่เข้ามาแบบเฉลี่ยแบบร้อยรอบมาไง มาวงสองวงแบบเนี้ย ผมไม่มา แม่งร้อยห้าสิบร้อยหกสิบนู่นแหละ ถ้าจำไม่ผิดนะ อืม บางคนนะ บอทไม่ได้นะเว้ย แต่ว่าดวงดี ไปลงกับตี้เฉยๆเนี่ย ไม่ถึงห้ารอบแม่ง drop ละ โอ้ เห็นแล้วยิ่งท้อหนักช่วงนั้น <laughs> นี่ครับ บอทเรื่อยๆเลยครับ ไป เวอร์ชันนี้ก็จะสบายหน่อยนะครับ ไอ้พวกดันไกลมันก็มีมอไซค์ขับอ่ะ เออ พี ดับเบิลยู ถูกมากนะช่วงเนี้ย ก่อนหน้านี้ เอ็กซ์ ห้า แม่งตก สามแสน กว่า gem เองถูกนะครับ ถ้าเทียบกับแต่ก่อนราคาประหยัดมาก ต้องไปจัดแล้วนะครับผม เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ หก เอ็กซ์ เจ็ด เนี่ยราคาของดีนะเว้ย ถ้าเปิดสวมใส่เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูทุกอย่างเลยแล้วกันนะ มันจะได้เห็นชัดๆ แล้วก็ไอ้ดันเนี่ย จุดที่มันจะเจ็บจุดแรกก็คือจุดนี้แหละ แต่ไม่ใช่ไอ้ตัวนี้นะ เป็นไอ้ตัวเนี่ยล่างสุดท้ายแล้วกัน มันจะพูดยังไงดีวะ มันคือไอ้ตัวตั๊กแตนตัวเนี้ย เนี่ย ล่างสุดท้ายมันจะแรงมาก แล้วก็บอสท้ายหลักๆมีแค่สองตัวครับ เออ มีแค่สองตัวที่คนบอทที่แรกจะตายนะ อืม ที่แรกผมเริ่มมาก็บอทแปดสาม ค่าพลังรวมอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนสอง นะสำหรับ blader ตายประมาณตัวหนึ่งหรือสองตัวในบางรอบนะที่บอสท้าย หรือไม่ก็ไอตัวนี้แหละ แต่จบดันได้ทันเวลานะครับ มันเป็นข้อดีของเบสแหละ เพราะมันชนบอสได้ง่ายนะ ถ้าเป็นสายเวทถ้าไปลงด้วยแบบ ห้าแสน แบบนี้แต่ก่อนสมัยเลเวล หนึ่งร้อยหกสิบเก้า นะ ใช่ไหมวะ ช่วงนั้น หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ป่ะ แม่งเด้าพื้นรัวๆผมบอกเลย เออ ไม่ใช่เด้าพื้นดิวิดพื้นเขาเรียกว่าวิดพื้น เกิดตาย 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 เออ และ เอฟ บี เนี่ยหนักสุดเลยนะ เอฟ บี ถ้าตายอ่ะ buff ดาบแม่งหาย auto buff ไม่ได้ อนาถ damage หาย เอฟ บี อ่ะ ก็เป็นสุดยอดอาชีพนะครับผม อันนี้มีสองตัว แมลง awake จริงๆ ลำดับการเอา dungeon มามันผิดเพี้ยนไปรวมถึง item ด้วยนะครับ ถ้าให้พูดตามตรงนะในเวอร์ชันนี้ คือเทมปัสที่ drop พาราเดียมได้ยังไงก็ไม่รู้ และดันทะลึ่งมาก่อนแมลง awake และแมลง awake ดันทะลึ่ง drop อาชิเดียม คือของระดับสูงดันมากว่าระดับต่ำมันก็เลยทำให้ของกับอาวุธขั้นอาชิเดียมมันไร้ค่านะครับ ไทยที่ยังไม่ทำก็ข้ามอาชิเดียมไปเลยนะ ไม่ต้องทำขั้นนี้นะครับ มันไม่คุ้มที่จะทำนะ เทียบกับพาราแล้วนะครับ เออ อย่าไปหาทำนะ โห วอลมาพอดีเลยเว้ย วอลรอบตีหนึ่งนะครับ จัดว่าเป็นทีเด็ดเหมือนกัน เมอริตก็พยายามหานะครับ พยายามลงวอลกันหน่อยนะทุกคน ซูพิเลียกับพัดก็ช่วยตอนลงวอลได้แต้มวอลเยอะขึ้นด้วยนะครับ ข้อดีเยอะมากนะ สี่หมื่นสามพัน นี่คุ้มมากนะทุกคน แนะนำให้กดนะครับ ค่อนข้างโอเคมาก อืม เการัวๆ เรามาถึงยุคที่เรามาบอทดันแล้วนะ อยากเห็นผมบอทดันไหนหรือว่าลงดันไหนก็บอกได้นะครับ ถ้าอยากเห็นนะนะ เออ ผมก็ไม่แน่ใจว่าผมต้องทำคลิปดันไหนบ้างตอนนี้ จริงๆผมมีอีกหนึ่งช่องด้วยนะครับ ช่องนั้นผมเคยทำบอทดันหลายดันอยู่นะช่วงแรกๆ จะเป็นช่อง soger X Combo นะครับ ใครยังไม่กดติดตามก็ฝากไปกดติดตาม soger X Combo หน่อยนะ เพราะช่วงนี้ผมจะ stream ที่ช่องนั้นนะครับ ส่วนคลิปก็จะลงที่ช่องนี้นะครับทุกคน คลิปมันจะเป็นปัจจุบันมากกว่าไง เผื่อบางคนติดงานไม่ได้ดูนะครับ เนี่ย ปึ๊บปึ๊บ โฉบ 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 หลายๆอย่างมันมาเร็วและลำดับมันผิดเพี้ยนไปนะครับ ก็เลยทำให้ช่วงนี้อาจจะน่าเบื่อไปหน่อยนะครับสำหรับบางคนนะ อันนี้คือเรียบร้อยครับ นิ่ง <laughs> นิ่งและฟันกูยับเลยไงประเด็น นิ่งและฟันกูยับเลยไง Suppression เอาเรื่อง แต่ทำไมสัญลักษณ์ขึ้นเป็นใบด้วยเมื่อกี้ งงชิบหาย นี่ครับ เก่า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 แรงนะครับ ไอตัวเนี้ยบอกเลยนะแรงมาก ยิ่งเป็นสายเวทจะโดนแรงมากครับทุกคน ก็อย่างว่าเลยครับ การบอดดันนะ ถึงเราจะตายยังไงก็ได้ครับ ขอแค่เราตื่นขึ้นมาและจบดันได้ ถือว่า mission clear เลยนะครับ success ไปเลย ถือว่าโอเคมากๆ ไม่ใช่ว่าแบบเกิดมาแล้ววิดพื้นรัวๆนะชิบหาย ไม่จบดันอย่างเงี้ย ไม่คุ้มนะครับ อย่าหาทำนะ แรงมากนะครับไอตัวเนี้ยผมบอกเลย ถ้าเป็นช่วงแรกๆก็มีโอกาสที่ผมจะวูบเลยนะ แต่ก่อนรู้สึกจะเหลือเลือดอยู่ช่วง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เองมั้ง แรงจัดช่วงนั้น auto buff มั่วซั่วไปหมดครับทีนี้ นี่แหละครับ เกาไปทีละตัวเห็นปะตึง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  debuff มันใช้ได้แหละ แต่ว่ามันไม่ตรงกับแพทแอมอะด้วย cooldown ที่มันต่างกันแล้วแบบจะไปเสียเกียรติตรงนั้นนิดนึงมันก็มันก็แล้วแต่คนจริงๆอะนะผมไม่ใช้ฮะอย่างที่บอก ตึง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 เกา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 ความสบายของเบสก็นี่แหละครับ อืม ยิ่งเป็นดันหลังๆนะครับ คุณจะได้เห็นประสิทธิภาพของอาชีพนี้ ว่าทำไมเขาถึงได้เป็นโนหนึ่งเรื่อง dungeon ตอนนี้มันอาจจะดูแบบยังไม่เฉิดฉายมาก ยิ่งดันไปไกลคุณจะได้เห็นการบอทแต่แบทสองครับ การชนแค่กับบอสจะไม่มีการเคลียร์มอนแล้วครับ จะมีแค่เคลียร์ตัว key แล้วก็เคลียร์บอสนะครับ เป็นหลัก หลักๆคือตีบอสกับตีแค่มอนตัว key ไม่ได้เคลียร์หมดแบบนี้นะครับ หลายๆคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละ เออ เพราะฉะนั้นของเบสถึงมันจะเป็นอาชีพแบบนี้สังเกตไหม หลุดออกมายากมากนะครับ ผมบอกเลยผมรอพวกเสื้อพวกอะไรนี้แม่งไม่โผล่เลยนะ ในวอลมันอาจจะเออครับ แต่ในดันเนี่ยมันก็ยังเหมือนเดิมเลยครับ มันก็ยังยืนหนึ่งเรื่องใช้ของน้อยสุดนะครับ แล้วก็คุ้มสุด ยิ่ง late game ก็ยิ่งเฉิดฉายนะครับ ช่วงนี้ก็รอไปก่อน ปล่อยอาชีพที่มันบอกว่ามันตีกว้างเคลียร์มอนง่าย ผงาดไปก่อน เดี๋ยวไปเจอบอสก็ตายห่าหมดเลยครับในอนาคตนะหลายๆคนที่เล่นมาก็น่าจะรู้ดีนะว่าดันอนาคตจะเป็นยังไงกันบ้างอะนะ แล้วก็ต้องทำใจนะครับช่วงนั้น ไป แมลงอเวก พูดถึงเรายังไม่เคยทำบอทเรืออเวกด้วยใช่ไหมเรืออเวกแบทสองเออ เดี๋ยวผมทำให้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆไล่ทำให้นะ เออเรือเวกกับดันแมลงอเวกดันไหนยากกว่า มีคนถามใน stream คำตอบคือไอ้ดันนี้แหละครับ ยากกว่า เออ เพราะว่าหลักๆก็คือไอ้ห้องเมื่อกี้ที่ผมบอกอะร่างท้ายแรงแล้วก็บอสท้ายประเด็นหลักเลยดันเนี้ย มันเด้งเลือดค่อนข้างจะเร็วมาก ถ้า damage ไม่ถึงก็คือ ตีไปเลือดมันก็เด้งกลับมาครับ เอาง่ายๆ จะค่อนข้างลำบากมากนะครับ ยิงเป็นสายเวทอย่างที่บอกวิดพื้นรัวๆ แล้วก็ตอนนี้เวลปีกผมใกล้จะเวลร้อยแล้วมั้ง ผมเป็นคนที่ช่วงที่ดันปีกมาใหม่ๆ ไม่ไม่ลงดันปีกเลยนะ เพราะตัวผมบอทไม่ไหว ถ้าผมบอทไม่ได้ผมไม่ลงเลยนะดันปีก นานมากอะแต่ก่อน วันหนึ่งมันต้องลงเก้ารอบไปใช่ไหม ลงกับเพื่อนแบบต้องแบ่งขวดกันช่วงแรกๆอะ โหรอบละยี่สิบ ยี่สิบสามนาทีอะ โหสามรอบหนึ่งชั่วโมงต้องลงเก้ารอบอะสามชั่วโมงเลิกงานมาไม่ต้องทำอะไรกันละ ผมก็เลยเพิ่งมาบอทนะครับ ได้กี่เดือนแล้ววะเนี่ย ได้เดือนกว่าปะ มันก็เลเวลเก้าสิบเก้าเลยครับ แผ่นนี้รู้สึกปีกจะเป็นสองร้อยแล้วนะทุกคน ใครที่ยังไม่บอทก็หรือใครที่พยายามหายดีอยู่ก็พยายามดูปีกหน่อยนะครับ <laughs> ถ้าเวลต่ำไปก็เราต้องเก็บอีกนานนะ อย่าลืม วันหนึ่งมันไม่ได้ให้เยอะขนาดนั้น อืม อันไหนว่า มันยังไม่มีด้วยแหละ แต่ก่อนรู้สึกมันจะมี มีแลกด้วยนะครับ เออ ตอนนี้รู้สึกจะยังไม่มาหลายๆอย่าง แล้วก็ buff ปีกมาแล้วนะทุกคน เออ buff ปีกที่รอคอยก็เนี่ย buff ขาว buff แดงนะครับ วิสาดก็ใช้ bug ได้ตรง wave บอสสามสีนะครับ ในแจเขียวใช่ไหมเออ ตีตัวกลางแล้วกด buff ปีกก็จะเหมือนได้ buff โจมตีเพิ่มหนึ่ง buff ฟรีๆนะครับ ดีมาก buff ขาวก็ไว้ใช้หลบ damage นะครับ พวกเทมปัสตัวชายันนะครับ หรือว่าตัวรองบอสเอาไว้ใช้หลบตอนมัน ulti ฟันได้ รวมถึงเอาไว้ใช้กับดันไหนวะอีกดันหนึ่ง อ๋อ ดันขวดเขียวได้นะครับ ตรงที่ไอตัวที่เหมือนชายันมันฟันนะ ก็ใช้หลบได้เหมือนกัน ค่อนข้างดีมาก ทีแรกนึกว่าจะไม่มีนะ ก็ยังมีมาให้ ถือว่าโอเคมากๆเลย ตึงๆ เห็นไหมมอนก็ตีบล็อกตีมิดอยู่เงี้ยชีวิตมอนตีไม่โดนหรอกครับ ตึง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  รันกันไปยาวๆ ตึงตึงตึง คลิปตอนนี้ก็อัดค่อนข้างจะดึกเลยนะ อืม อย่าลืมนะครับ ใครยังที่ไม่ติดตาม เอ้ย ทุย อย่าลืมนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามช่อง SOGER X Combo นะครับ อยากดูผม stream เนี่ย ไปติดตามที่ช่องนั้นได้นะ แล้วก็สำหรับ Cabal พี ซี ผมก็จะมีทำคลิปลงช่องด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับทุกคน มาทีเนี้ย ช่องนั้นก็จะมีแบบว่ากิจกรรมแจกโค้งแจกโค้ดในแต่ละเดือนด้วยนะครับ คนก็ค่อนข้างจะน้อย เพราะฉะนั้นโอกาสจะได้เยอะมากนะครับ ใครที่กดติดตามอย่าลืมไปกดติดตามนะครับ SOGER X Combo นะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากลงทะเบียนล่วงหน้าของ Cabal พี ซี ก็เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยเลยแล้วกันนะครับ อย่าลืมกดลิงก์นะครับผม Cabal พี ซี มันจะลิงก์ ไอ ดี เข้ากับ mobile นะครับ แต่ว่ามันจะมีพวก Wallet Point ที่มันแยกกัน ในส่วนของฉายาเติมเงิน แล้วก็พวก Arc Gem นะครับ ยังรวมกันอยู่นะครับ ต่างแค่ Wallet Point นะที่แยกกัน มันจะมีเว็บที่ต่างกันนะครับ อันนึงอะ Cabal Infinite Combo อีกอัน Cabal Ultimate Combo นะครับ <laughs> ดูเว็บดีๆล่ะ ไม่ต้องตกใจนะ ถ้ากดลิงก์เข้าไปแล้วแบบว่าใช้เมลเดิมสมัครไม่ได้ เพราะเรามี ไอ ดี อยู่แล้วครับ อืม ดันแมลงอเวกย้ำอีกที อย่าใช้เจมลงเป็นอันขาด ให้ใช้ใบดันในการลงนะครับ ใบดันที่แลกจากตั๋วเท่านั้น มันก็คือใบดันฟรี เพราะว่าดันเนี้ยนอกจากจะแบบ รอบละหกร้อยเจมแล้ว เกลือมากๆนะครับ เกลือจัดเลยใช้คำว่าแบบ โอ้ แบบมันไม่ใช่เหมือนพวกแบบบอลเขียวอะไรนะเว้ย มัน มันมีแค่แบบหินเนี่ย หินโง่ๆ หินขาวไม่กี่เม็ดนะเว้ย หินขาวหินอะไรไม่กี่เม็ดอะ หินน่ะได้น้อยมาก บางทีแม่งได้อยู่แบบหก หกเม็ดถึงหรือเปล่ายังไม่รู้เลย เป็นดันที่แบบเกลือจัดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคือใช้ใบดันฟรีดีสุด จะเป็นใบดันที่เขาแจกมาสุ่มมาหรืออะไรก็ได้ครับ แลกตามกิจกรรมมา อย่าไปใช้เจมลงนะเว้ย เกลือนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ดันที่เอาตั๋วมาแลกก็คงเป็นดันนี้แหละมั้งคุ้มสุดแล้วมันได้ เอ็ม นี่ แล้วก็ มันได้ ลุ้นแหวนแมลงอเวกนะครับ ซึ่งราคาก็ค่อนข้างจะดีแหละ ในการปล่อยบอทดันธรรมดานะ เพราะว่าบอลเขียว บอลเขียวก็ยังบอทได้นะ แต่ว่ากำไรมันถูกลงหน่อย ปกติผมก็นั่นแหละครับ บอทบอลเขียว แจเขียว ดันปีกปะ เอ่อ ถ้ามีตั๋วก็เปลี่ยนจากบอลเขียวมาเป็นแมลงอเวกบ้าง เปลี่ยนบรรยากาศนะครับผม หรือว่าผมต้องทำคลิปหนึ่งวันผมทำอะไรบ้างวะ ถ้าอยากรู้ก็บอกได้นะครับ คอมเมนต์บอกได้ เดี๋ยวผมก็อาจจะมีแผนทำอยู่นะครับ อืม ก็เป็นแผนที่ผมคิดไว้ผมจะทำนะ ตีไปครับ จะเป็นประมาณนี้ ตึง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  เปลี่ยนมุมให้ อืม เห็นไม่ชัด ไหนว่า ถ้ารอบนี้ดันทะลึ่งดอกแหวนแมลงอเวกนี่มันจะฮามากเลยนะ ไม่ได้แสบตามานานละ ค่ายเก่านี่แสบตาบ่อยเกินไป แต่ว่าค่ายเก่าเล่นปีหนึ่งผมก็เกลือเหมือนกันนะ ผมเริ่มมา drop ของเยอะๆ ค่ายเก่าจะเป็นช่วงดันเทมจีนนะครับ เทมปัสจีนแดงเข้ามา ต้องรอดูว่า ถ้าบ้านผมเปิดดันเนี่ย ผมจะกลับมาเฉิดฉายได้อีกครั้งไหม เฮ้ย สงสัย เวอร์ชั่นก่อนแสบตาเยอะไปหน่อยตาบอดไปแล้วเวอร์ชั่นนี้ไม่ drop อะไรเลย ชิบหาย drop ยากมากนะครับ ค่อนข้างจะเกลือเลย ไหนว่าไหนว่า ไป ตึงตึงตึง นี่เห็นไหมดูเกรดตอนเด้งนะ โฉบตึงตึงตึง เร็วนะครับเนี่ยเกรดเด้งเร็วมากนะ ดีมากเลยนะครับ เกรดใช้ไปเลยนะครับยาคงยาเกรดคุ้มมากนะครับถ้าเราอยากบอทดันใหญ่หรือว่าดอทบอทพวกแจพวกอะไรพวกเนี้ย ใช้ยาเกรดคุ้มครับยาเจยาเกรดถูกมากแล้วเขาแจกบ่อยมาก ทุกครั้งที่ปิดแบบอัปเดตแพทเป็นร้อยขวดนะ ต้องใช้ไม่งั้นใช้ไม่หมดนะ มาแล้วตายไปแล้วเห็นไหมไม่มีหินไม่มีอะไรเลยนะ มีแต่เศษขั้นอาชิเดียมอะ ย่อยออกมาแล้วก็ราคาโดนปรับนะเศษราคาทุเรศมาก <laughs> เห็นไหมมันไม่ drop พี่อะไรจริงๆนะเว้ยเนี่ยเนี่ยมันยังอยู่หน้าเดิมเลยเห็นปะยังมีแต่หินเหมือนเดิมไม่มีอะไรเลยเนี่ยไม่มีข้างๆเลยเห็นปะ เออ ไม่มีอะไรเพิ่มมาเลยนะเว้ยมีแค่เนี้ยแค่เนี้ยที่เห็นเนี่ย โดดโดดโดดเดเม็ดเดียวเนี่ย เห็นแล้วท้อไหม อย่าไปหาใช้เจมลงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบอสของด้านนี้นะครับ Awake Thailand ไอเนี่ยเด้งเลือดแรงจริงครับ ถ้า damage ไม่ถึงก็นั่นแหละครับ เลือดมันเด้งกลับมาเร็วมาก ยิ่งเป็นช่วงแบบเราทำ damage ไปแล้วใช่ไหมถ้า damage น้อยอะ ช่วงแบตหมดอะ <laughs> แล้วไป auto skill ใส่มันเลือดแม่งแทบจะเด้งกลับมาเท่าเดิมเลยนะช่วงแรกๆ ใช้เวลานานมากนะในการเคลียร์ผมช่วงที่บอทใหม่ๆ ประมาณ ห้าแสน ห้าแสนสอง ครับเบสได้แล้ว แต่เวทก็น่าจะนู่นนะครับ โอ้น่าจะชาเยอะอยู่ครับสายเวท เกือบเกือบหกเลยอะ บางคนยังวิดพื้นอยู่เลย ช่วงห้าแปด ห้าเจ็ดเนี่ย วัดอันเนี้ย เดี๋ยวผม จะให้ดูนะว่าเด้งเลือดแรงประมาณไหน แต่ว่าตอนนี้ damage ผมมันก็แรงขึ้นมาเยอะเทียบกับแต่ก่อนนะนะ ถึงจะไม่ได้แรงเหมือนคนอื่นในวอลก็เถอะ เหมือนของจะทำมาได้ขนาดนี้นะ ลงวอลไปเป็นคลิปเลย <laughs> ตีใครไม่ค่อยจะเข้านะในวอล เอฟเฟกเตอร์เบสก็โดนปรับไง ไม่ได้วิ่งเร็วด้วยลำบากเนี่ยเนี่ยปกติไอ้ตรงเนี้ยจะโดนแรงมากระวังนะครับ ระวังพวกสายแบบถ้าเราแบบ ตัวละครเราบางครับ จะเจ็บมากๆ เนี่ย เดี๋ยวผมขอปิด auto ข้างบนก่อนนะ จะเปิด auto ข้างล่าง เราจะได้ดูด้วยว่ามันใช้เวลาประมาณกี่นาที ถ้าอยากเร่งรอบผมก็จะกดยาจีนะครับ แต่นี่คือบอทให้ดูยังไม่ใช่เวอร์ชันยาจีนะ ผมจะเปิดสามยาเลยนะ เนี่ย ยาจี ยาแอม ยาคีอะไรพวกนี้ผมเปิดเล่นหมดนะครับ เพราะว่ายาแม่งหาง่ายมาก ใช้อาร์คจงอัพจริงแลกมาได้หมดนะครับ ไม่ต้องไปเสียดายนะครับ เวอร์ชันนี้ยามีให้กินแบบกินจนเบื่อ เอาง่ายๆ เปิดกล่องกิจกรรมทุกวันยาเกตยังไม่หมดเลยเนี่ย ได้แต่ยาเกตได้แต่เลือดได้แต่มานาชีวิตอนาถมาก น่าสงสาร เฮ้ย กิจล่าสุดก็เป็นกิจไม้กางเขน เดี๋ยวผมจะทำไฮไลท์เป็นคลิปนะครับ รวมไฮไลท์แต่ละวันที่ผมเปิดเปิด เป็นคลิปรวมให้ว่าผมเปิดได้อะไรบ้างแต่ละวัน เปิดแม่งทุกวันวันละห้าสิบหกสิบ เอ็ม อะ เห็นเขาได้ใบองค์ใบแอมกันผมขอแค่เป็นรูปใบโผล่มาแต่มันไม่โผล่มาเลยดิ นั่นขนาดเปิดสองตัวนะ ผมมีอีกตัวหนึ่งนะที่เป็นตัวเด็กเหมือนกัน เป็นตัวตัวเล็กของผมนะครับ ก็แดงก็ห้าแสน ก็บอทดันนี้ได้เหมือนกัน แต่ว่าจะช้ากว่าหน่อย ตึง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  เนี่ย โดยเฉพาะร่างนี้แต่ก่อนเอาเรื่องจัด Awake Rate Thailand Thailand ร่างสอง ดันมันมาดำหลับทุย ลำดับดันมันดันมาผิดไปหน่อย จริงแม่ง <laughs> ของพารามันก็ช้ากว่านี้หน่อยก็ได้ น่าจะเอาแมลงเอาเวกเอาอะไรพวกนี้เข้ามาก่อน มันจะได้ไล่ขั้นไปแบบมิทิลอาชิเดียมพาราเดียม มันจะดึงแบบสักหน่อยอ่ะ ดึงได้อีกสักหน่อยอ่ะ แต่นี่คือมันข้ามขั้นไปคนก็เลยไม่สนใจอาชิเดียมเป็นขั้นที่น่าสงสารมาก คนข้ามไป เออ ถ้าคนจะทำก็คงเป็นพวกชุด แอม สิบสี่ ดูว่างเอามาทำได้ เออ ก็ดีเหมือนกัน ตึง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  โฉบโฉบโฉบ ถ้าคอมของเบสนะครับที่ใช้แล้วมันหลุดออกจากดันตอนที่เราเปิดตลาดกลางผมก็แจ้งเรื่องไปแล้วนะ เดี๋ยวรอเขาแก้นะ น่าจะไม่มีปัญหาแล้วในอนาคต แต่ไม่รู้ว่าแก้ตอนไหนนะ ไปไปไป บางคนบอกแก้ปัญหาวิธีที่ถ้าคอมมันบั๊กมันเด้งใช่ไหมไปหน้าดันบ้างออกเกมบ้าง เอา skill ออกแม่งเลยอย่าไปหาทำนะครับ Lightning Slash นะครับท่าคอมของเบสท่าโฉบเมื่อกี้ คือท่าที่คิแรงที่สุดในเกมนะครับ อย่าไปหาเอาออกนะเว้ย เออ บันเทิงเกินเอาออกไป เฮ้ย resist สี่ว่ะ เฮ้ย เอาเรื่อง ได้สร้อย resist สี่ด้วย เฮ้ย เอาเรื่องนึกว่าจะมีแหวนมี resist สี่อยู่ ยี่สิบหกนาทีนะครับผม เฮ้ย ได้ resist สี่อย่างน้อย drop ของให้ดูนะเนี่ย เฮ้ย เอาเรื่อง ถึงจะราคาไม่แพงมาก แต่ว่า drop ให้เห็นนะ เอาง่ายๆ โห ดูหินนะ นี่ มีแม่งแค่เนี้ย โอ้ ดูของ <laughs> น่ารักชิบหาย ของเชี่ยอะไรครับเนี่ย ได้แค่สองชิ้นโดดๆเลย เฮ้ย เดี๋ยวผมพาไปดู resist สี่สักหน่อยแล้วกันราคาเท่าไหร่ เฮ้ย อย่างน้อยทำคลิปได้แบบ drop ของให้ดูสักหน่อยก็ยังดีอ่ะ ดีกว่า drop เกลือ เออ สวยหน่อยดิ โอ้ ราคาน่ารักมากเทียบกับแต่ก่อน ตั้งแต่สร้อยงูเข้ามาแสนห้าครับ ไม่ใช่หมื่นห้า ราคาอยู่หมื่นห้านะครับผม เดี๋ยว resist ห้าก็จะมาในเทมจีนนะ โอเคครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามารับชม ท่านเพื่อนชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับทุกคน